เดี๋ยวพ่อยังวะ พ่อพ่อก็
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่อ
เฮ้ย นาที กี่กิโลคีกี่กิโลคี
เฮ้ยเฮ้ยนี่ดิ
กี่กิโลคีเล่นโนดับลาเนี่ย ฮะ เฮนโนดีกี่ เฮ้ย เฮ้ยตัวหลังไปแล้ววะไอตัวหน้านี่ กราบสวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆกราบสวัสดีลุงป้านะอาที่น่ารักทุกคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับพี่ๆนะก็วันนี้นะครับพี่ๆ คือ มีชาวบ้านเนี่ยคนหนึ่งนะก็คือเอาง่ายๆเลยนะเขาเป็น ไงอะ เป็นลุงที่ผมรู้จักละกันนะครับพี่ๆผมไม่อยากเอ่ยชื่อหรือไม่อยากเอ่ยนามนะ เขาเนี่ยมาบอกผมว่าอ่าห้างเนี่ยที่ด้าเนี่ยกับพ่อเนี่ยไปสร้างเนี่ยเขาเจอแล้วนะแล้วก็วันนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ไปคนเดียวนะครับพี่ๆเขาไปกับน้องๆเขานะแล้วก็ เขาไปเจอว่าห้างนั้นน่ะ มีคนอยู่นะแล้วก็มีเจ้าของด้วยนะเขาเนี่ยพยายามบอกแล้วนะว่าเป็นห้างของผมนะแต่ว่า อ่าเขาบอกว่าเขาไม่ฟังเลยนะพี่ๆครับก็โอเคพี่ๆผมเนี่ย จะ เข้าไปถามเขาหน่อยนะว่า เป็นเรื่องจริงหรือว่าอะไรนะครับพี่ๆผมดูหน้าตาเขาเหมือนจะพูดแบบพูดไปยิ้มไปผมไม่รู้ว่าปั่นผมหรือเปล่านะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเข้าไปดูหน่อยนะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับพี่ๆก่อนที่เราจะไปน้องด้าขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับพี่ไปกันเลย นะครับพี่ๆมันก็เป็นจริงอย่างที่ ไอชาวบ้าน คุณลุงคนนั้นนะ ได้บอกผมด้วยนะมันคือเรื่องจริงนะครับพี่ๆดูเอานะ เจอแล้วนะสองหัวโจกนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่า มันเป็นใครนะพี่ๆนะ มันมีอยู่สองสองคนนะครับพี่ๆมันจะ ไอ้ผมขาวคนหนึ่งแล้วก็ไอ้ผมดำคนหนึ่งนะ ผมพูดตรงๆนะพี่ๆนะผมไม่ยอมนะเพราะว่าห้างเนี้ย ผมสร้างกับพ่อมานะ คือพ่อผมเนี่ยอุตส่าห์เนี่ย สร้างให้กับน้องคนป่าหรือว่าน้องไม้เนี่ย ผมจะไม่ยอมให้ใครเอาไปฟรีๆแบบนี้แน่นอนนะครับพี่ๆผมอยากทราบมากเลยนะว่าทำไมเขาถึง มาที่นี่นะครับพี่ๆดูนะครับพี่ๆเห็นไหม ผมคิดว่า มันน่าจะเป็นพวกหมอผีนะพี่ๆสังเกตดูดีๆนะมันพูดภาษากะเหรี่ยงนะ ผมคิดว่ามันเป็นหมอผีนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับพี่ๆ มันกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้นะ เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนะนะผมไม่ยอมให้ห้างห้างนี้ไปเป็นของคนอื่นเด็ดขาดนะครับพี่ๆ ผม ผมไม่ยอมให้พวกมันเนี่ยมาเอาห้างห้างนี้ของผมไปนะผมจะบอกเขานะว่าผมเป็นคนสร้างนะผมจะไปคุยกับเขาดีๆในภาษากะเหรี่ยงนะ ไม่รู้ว่าเขาจะฟังผมป่ะนะพี่ๆนะผมจะลองเข้าไปนะครับพี่ๆ เออ พูด พูดไทยได้ไหมครับ
เฮ้ย เก็บได้เลยเก็บกันเลย
เขาเขาพูดแต่ภาษากะเหรี่ยงนะพี่ๆนะ อย่าเข้ามาใกล้
เก็บได้เลย
ให้เมื่อบอริยดีว่าโอเพตัวนี้ว่า อัตตโตนี้ ยป้านี่โดยานี่
มาจีได้ปะ จีได้ เก็บได้เลย
เนี่ยบอริยดี ผมมาคุยดีๆนะ ผม
นิกกี้ กินแล้วนะสวะ
ตอนนี้คือ
กี้
มันไม่ฟังผมเลยนะมันจะไล่ผมอย่างเดียว เนี่ยมาคุยดีๆ ไม่ได้ตั้งใจจะเอามีดมาพอดีเข้ามาใกล้ก็เลยต้องยกมาเจ๊เฮ้เจ๊โดเฮ้หนูบอลซื้อบานั่นซื้อเฮ้บอริยอะไรบ้าจอดโอเค เนี่ย ที่เดือดพลิ้วนี่อี
เนี่ยบ้าสองมา
อย่าอย่าป้าบอลอหรืออย่าบอลอ
เก็บไปไว้ตาหล่อลี่
เหมือนจะคุย
เนกี้
เหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะ
แน่ดบ้าพี่เนื้อก่อน
คือเนื้อคือซี่เดบูดให้โตแพ้โตอีบ่
นี่สิเนี่ยไปจะข้าก่อน
นั่นเนี่ย
แน่ดบ้าไปจะข้าเนื้อก่อน
มัน แล้วคือว่าเดบูดให้โตแพ้โตบ่และ
มานี่นี่กี่เล่นสวอบ่กี่ กี่บ่
มันไม่ฟังผมเลยนะมันมัน
กี่นี่กี่เดือดไปเลย
มันไล่ผมอย่างเดียวเลยนะ
กี่นั่นเลยมานี่สินะ กูจะให้ต่อ
เนี่ยไอ้กระต๊อบเนี่ยพ่อผมกับผมเนี่ยเป็นคนสร้างให้น้องคนป่า ผมไม่อยากมีเรื่อง ผมมาคุยดีๆ เหมือนว่าเขาจะยึดเป็นที่ของเขาเลยนะครับพี่ๆ เขาไม่คุยไม่อะไรกับผมเลยนะเขาจะไล่ผมอย่างเดียวเลยอ่ะ ผมก็มาดีๆผมไม่ได้ตั้งใจจะจะชักมีดออกมานะเพราะว่า
นบาดือ
เขาเข้ามาประประชิดใกล้ผมเกินอ่ะ
นกกีก็
ยิ้มมือน่ะเลยนี่วัดบุญเฮโตพี่เพ่
นมันนี่วะ
คือก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็คือ
นบาซอบากี
เนี่ยพี่ๆเขาก็คือจะพยายามไล่เราออกอย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองถามนะว่าเขาเนี่ยเป็นอะไรกันนะทำไมไว้ผมเผ้ายาวกันนะ
นี่กีบาได้กีบาเลย
ซื้อแก
ฮะ นี่กีบาเลย นี่กีก็ นี่กีสมองก็ ฮะ กีได้กี นี่กีก็
คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะ มันจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะ
นี่กีก็ ฮะ
ไปเถอะไปเถอะ
นบอเตอร์ นี่กีวะ
มาดิ มามาไปเถอะไปเถอะ เลยทอดเลยตบลีเลยทอด
ได้ได้ ให้ดอกวะ ให้ดอกมา
ชิโนโรชิโนโร พี่พี่ครับคือ ผมเนี่ยพยายามจะไม่ชักมีดไม่อะไรแล้วนะ ชิโนโรก็ได้ไม่สารภาพอ่ะชิโนโร ผมให้นั่งคุยกันดีๆนะ
อี
คือ
นิกกี้ นิกกี้วะ
คุยคุย
นิกกี้มาได้กี่มาเลย
จี
ฮะ
จะเอาหินโยนกูด้วยแม่งเอ้ย เจ๊กูตัวตั้งหนังสือกี่กิโลวะ จะคือไตหล่อหนังสือเปล่าวะ
แน่นี่มันแหละ ได้บ่
ตอนนี้เหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะครับพี่ๆ ไม่ฟังไม่อะไรแล้วก็
你别要个给不打。
มันถามผมว่ารู้ไหมว่ามันเป็นใคร ดอนเกมมันตาก็ ฮะ พวกมึงสองตัวเป็นใครอ่ะ
这几点没得？那都不。
ฮะมากลางบนห้างกูอ่ะ
比较个吧。你带着没来？
ฮะ มันซื้อเกมแต่แล้ว
บ้าขานะบ้า กี่ได้เนี่ย
ผมถามว่ามันเป็นใครนะ มันบอกผมว่าไม่เกี่ยวกับมึงหรอก มึงจะไปไหนก็ไปนะ
你给不给？给了什么？你没得办法呢？
กุยบุกุยวะ
ดูนะ
กว่าเดี๋ยวว่าเนี่ยแบกกี่ไงเนี่ยกว่าเด้
我记了，
มันซื้อเกมมาตาแล้วอย่ากระซิกว่านะซื้อดีแต่บอลอ
把哈的那把。
เดี๋ยวบ้าคาเดี๋ยวนะบ้าเอาวิไปโล
มันบอกมันเป็นหมอผีนะแล้วก็ที่นี่ที่มันนะ อย่ามายุ่งนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ให้นี่ดี กี่กี่ได้เล่นตาเราเลย
นี่เลยเหรอ
พ่อน้องคุณสู้ดีกี่โม พี่ๆครับ ผมรู้นะว่ามันเป็นใครนะ ผมดูทรงแล้วมันน่าจะเป็นพวกหมอผีนะเล่นของเล่นไสยศาสตร์นะแล้วก็ไว้ผมยาวนะ ไอตัวไหนเป็นลูกพี่ตัวไหนเป็นลูกน้องก็ไม่รู้แล้วนะตอนนี้
นี่เลยเหรอตาพลับมาเลย
ดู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 
เลยพ่ออย่าบอ เลย เลยพ่ออย่าบอ
เฮ้ยมันท่องคาถาอะไรวะเฮ้ย
เลย เลยบอเลย เลยเหรอพ่ออย่าบอ พ่อพ่อพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่อ
เฮ้ย นาที กี่กิโลคีกี่กิโลคี
ให้ยี่ให้นี่ดี
กี่กิโลคีเลโนดับลาเนี่ยฮะ เฮโนดิกี เฮ้ย เฮ้ยตัวหลังไปแล้ววะไอตัวหน้านี่
กี่ได้กี่ ให้นี่ดิ
กี่กิโลคี กี่กิโลคี
เฮ้ย เฮ้ย
พ่อน้องคู่สู้ดีโม
ขนาดฟื้
มันซื้อเคียเลยทอดละเอียดสาวะ แม่งคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะพี่ๆนะ ต่างคนต่างใช้อาวุธของกันและกันอะ ถือทอดเคียเอียซะ
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยเนี่ย
เลบะ
เนี่ยเล่
เล เลบะเลบะ
เล่ละฮะ
เลบะ
เฮ้ย
เล่มั้ง
เหมือนมันจะทะเลาะกันเองแล้วนะพี่ๆนะ
เล่นี่ เล่ เล่เล่นี่เล่
เฮ้ยให้กิโล ผมจะขอห้ามผมคืนรอบสุดท้ายแล้วนะ
เล่
เออ อ่า
เฮ้ย
ไปกี่มา
มัน
โอ้ย
มันท่องคาถาอะไรของมันวะ
แม่เนยนะกะบะ
ไอ้นี่นี่เหมือนมัน
จะข้าเนย แม่เนยนะกะบะจะข้าเนย แม่เนยนะกะบะจะข้าเนย
มันบอกผมว่า
แม่เนยนะกะบะจะข้าเนย
พี่ๆมันท่องคาถาว่าที่นี่นี่มันเหมือนว่าท่องคาถาว่าถ้ามึงเข้ามามึงจะโดนผีเข้าถ้ามึงเข้ามามันจะโดนผีเข้าถ้ามึงเข้ามามันจะโดนผีเข้ามันท่องอย่างนี้นะพี่ๆนะ
แม่เนยนะกะบะจะข้าเนย
ตัวล่างไอตัวไอตัวดำหมดหมดฤทธิ์ไปแล้วนะ มันเป็นอะไรของพวกมันวะ เป็นที่อะไร เฮ้กิโล ยังไงมันก็ไม่ยอมออกจากห้างเลยนะไอ้พวกนี้นะ ทำยังไงมันก็ไม่ยอมออกจากห้างเลยนะวะ เฮ้ย เฮ้ยดูตัวนั้นพี่พี่ดูแววตามันนะ มันอาฆาตอะไรวะเราแม่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเว้ย อยากเลยทอดอะช่อยวะมึงเลย
ไป
เฮ้ยกิโล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สองตัวนี้นี่เหมือน อยาก ไอ้เฮียเนี่ยเหมือนว่ามันไม่ใช่ผมมันจริงๆนะมันจะใส่อำพรางหน้ามันเฉยๆนะไอ้ไอ้ตัวเนี่ยพี่นะ ผมว่าใช่เว้ยมันไม่อยากให้ ไม่อยากให้คนอื่นรู้ใช่ไหม ได้ เฮ้ยพี่ดูดิ มันเอาเข้ามาข้างในได้นี่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ ดูดิพี่พี่มันเลี้ยงกบด้วยนะวะ มันเลี้ยงกบมันด้วยนะดูนะดูนะพี่พี่นะ เฮ้ยหมอผีคนนี้มันร้ายนะวะพี่พี่ มันเลี้ยงกบมันไว้ด้วยนะวะ แม่งเอ้ย ไม่ไหวเว้ย ลงมา ฮัลโหล เฮ้ยพี่ลงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กี่ได้กี่กี่
พ่อค่ะ พ่อค่ะพ่อค่ะพ่อค่ะ พ่อค่ะ พ่อค่ะ
แต่นี่กี่กว่า
กี่ก็ ให้กินเลย ให้กินเลย
ไง ไง ไว้หน้าอะไรเอาไว้หน้าอะไร กี่กวย กี่กวย
กินเลยกล้วย กี่ก็
พี่ ผมแม่งใช้คาถาอาคมสู้มันไม่ได้จริงว่ะพี่ มันเป็นมนุษย์เนี่ย ใช้คาถาอาคมสู้ไม่ได้
มีวะ
ใช้กำลังแล้วพวกมันก็อยู่กันสองคนนะ พี่ ดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ย ผมจะต้องถอยนะผมต้องไปหาพรรคพวกมาจัดการพวกมันนะพี่พี่ ผมว่าถ้าผมมีพวกนะ ไอ้พวกนี้คงไม่รอดหรอก แม่ง เดี๋ยวเจอกัน